ครับ
นี่ค่ะ
เหมือนไม่ได้มายืนตรงนี้นานมาก
ทำไมอ่ะ
เหมือนไม่ได้สัมสื่อนานครับ เขาเปิดเวลาฮะ ก็เลย ข้างในนั้นหนาวมากตรงนี้คืออบเลยฮะ
ใช่
โอ้
เป็นไงหล่อค่ะ
ของใครเอ่ย
เราช่วยให้
ก่อนนะ ว่าของเขามันต้องกลางใช่ไหมวะอุ้ยแต่ว่ามัน
ได้ครับบังไหมฮะ
มาบัง
ไหว
เชิญ
แต่ไมค์ตัวเองนอนไปแล้วนะ
3 2 1อ่ะ
ครับผม
ค่ะพี่ซีค่ะวันนี้อ่ะมันเป็นไงบ้างคะตั้งใจเตรียมจัดงานวันนี้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่ครับผมก็ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็น ไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผมพูดพบปะพูดคุยแบบสไตล์กันเอง
สับ เออแบบอบอุ่นหน่อย
ใช่ แบบอบอุ่นแต่แอร์เย็นมาก
เออแต่1,500คนใช่ไหมวันนี้ที่ผู้โชคดีที่เข้ามา
1,507ครับผม
1,507
1,507 คน
มีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมคะ หรือไม่เกี่ยว
ซื้อได้นะครับ
เฮ้ย เหรอมันเกี่ยวไหมจะไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มี
อ๋อแฟนๆก็คือเป็นฟรีด้วยถูกไหม
ใช่ครับผม
เออ
มาจอยกันครับผมเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทน
อ่า เออปฏิบัติธรรม
เหมือนเป็นวันพิเศษในแบบ moment พิเศษของเรา
ใช่เพราะว่าปกติไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวันเกิดด้วยครับครั้งนี้ก็จัดตรงวันเกิดของตัวเองด้วยก็มา
อืม อืม
อยู่ด้วยกันร่วม moment พิเศษด้วยกันเก็บเป็นความทรงจำ
31ขวบใช่ไหมคะนี่
ให้ 3.1 ขวบฮะ
เออเป็นไง31ปีของเรา
รู้สึกแตกต่างมากถ้า30กับ31รู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผมแต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
อืม เออ
แต่จริงๆรู้สึกว่าโตขึ้นหรือว่ายังไงไหมคะในอีกปีนึงอะไรเงี้ย
เออ
ยังรู้สึกเด็กอยู่นะ <laughs> จริง
อืม
ยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่า ก็ต้องมีอะไรที่แบบมั่นคงในชีวิตแล้วในการเลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้นอะไร
เออเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ไหมมาสคอต
ไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
<laughs> โป๊ะเหรอ
รู้อยู่แล้วว่าคุยกับหนูเมื่อวานว่า
เออ
หนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอก
อ่า อ่าฮะ
ใช่แต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพริกหนุ่มที่ในใจท่าทางสังเกตนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็กระเดิดเหมือนกันนะ
เออ เออ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำนิ้วกระเดิดดู มันก็กระเดิดเหมือนกันเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเสื้อผ้ามัน costume มันแบบกระเดิดอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่า
อ่า เออ
มันต้องมาช่วงเซอร์ไพรส์วันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะ
เออ
ใส่ชุดพริกหนุ่มมาใส่ชุดหมามา
ใส่ชุด เออ เออจริงๆคือเขาก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เราแต่ก็ปิดไม่อยู่เพราะ
ปิดไม่อยู่หรอกฮะ
จำอะไรเขาได้พี่ซีถึงเราทักแต่แรกหรือว่าเป็นนุนิวแน่นอน
ตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าโผล่มาช่วงวันเกิดยังไงก็เป็นหนูแน่นอน ถ้าเป็นคนอื่นก็
เออ
fail นะ <laughs> แล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปข้างหลังอ้าวใส่เสื้อซูเปอร์ซันของเฮียนี่
เออ เห็นเขาไปดมกลิ่นด้วยอะคะ
ตอนแรกดม
เออ
ก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมหนูจะน่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาฉีดมา
อ๋อ เอออ่ะวันนี้เมื่อกี้แฟนๆเรามีร้องเพลงมีเล่นเกมมีอะไรอีกอันนี้คือ
ครับ
agenda ทุกอย่างเราคิดเองหรือยังไงพี่ซี
ก็จริงๆก็อยากให้ชิลๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเล่ารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึก feel ๆไปครับผมแล้วก็มี
เออ
เล่นเกมแล้วก็ Post-it ที่แฟนคลับครับผมก็เอามาถามตอบกันครับผม
เออ
แล้วนอกนั้นก็คุยเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเลย
ไปเรื่อยๆเอออ่ะแล้วเมื่อกี้นิวเขามีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กไหมฮะที่ถือมาให้เรา
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆ เป็นเค้กยังรออยู่ฮะ
ยังรออยู่
ยังไม่ได้เลยฮะ
หรอเขามีสัญญา
แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ซีนี้ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอกเก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนูกำลังเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่
เออ อยู่ด้วยกัน
<laughs> อยู่กับพ่อแม่สิ
อ๋อ
เก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
เราต้องซื้ออีกหลังฮะ
อันนี้คือหมายความว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือปกติน้องเขา
บอกแล้วแต่หนูน่าจะซื้อมาให้แหละครับหนู
เออพี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
จะบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆอยากได้บ้านอยากได้รถอยู่แล้วครับผม
พี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
มีแอบคิดไหมคะว่าจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่า จะซื้ออะไรให้เฮียนี่ก็แอบลุ้นเหมือนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไร
เออ
หรือว่าไม่ซื้อวะพี่
เออ มีกระซิบบอกน้องไหมคือปิดหลุดอะไรไปไหมว่าอยากได้อะไร
ไม่เลยครั้งนี้ไม่เลยฮะครั้งนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอยากได้อะไร
เออแล้วปกติน้องเขาจะให้อะไรทุกปี
โอ้ยแล้วแต่หนูเลยครับผมแล้วแต่หนูเลยจริงๆถ้าอยากได้มันไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่น่าจะพูดหรอก
เออ เออ <laughs> น่าจะซื้อไปแล้วเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เลย
แต่เขายังไม่ได้ให้เราใช่ไหม่
ใช
เออจริงๆเขาอวยพรเราคนแรกเลยไหมพี่ซี
อวยพร คนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผม
เออ
คิดในใจ มึงโทรมาสายแรกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมา
เออแล้วเขาอวยพรอะไรฮะอยากรู้เขาบอกว่าอะไรเราบ้าง
หนูบอกว่าอย่างที่บอกบางทีแล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่า
อืม เออ
ชวนคุยมากกว่าแล้วก็บอกรักเฮียนะอะไรเงี้ยตามสไตล์หนู
เออ เออแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แค่นี้ก็จริงๆจริงๆเห็นหนู happy ผมก็ happy แล้วครับผม
อืม โปรเจกต์พี่ซีข้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวยังไม่ได้เดินดูใช่ไหัม
ย งเลยครับผม
คร่าวๆเห็นเขาบอกว่าประมาณเกือบ4 ล้าน
ไม่ถึง
400ล้านเลยอะ
กว่าซี ถ้า4 ล้านคือมากกว่าซีมีโชว์ฮะ
เออไม่แต่
ไม่ถึง
ถึงนะเขาบอก
ใครบอกฮะ
แหล่งข่าว
ไปนับมาแล้วค่ะ
มันน้อยไปไหม
ไปเดิน
เฮ้ยน้อยไปเหรอเฮ้ย
ไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับ50หรอ
น้อยไปเหรอ พี่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้มีฝ่ายบัญชีไปตรวจแล้ว
อุ้ย เอา อ๋อหยิบได้เลยครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
เนี่ยจริงผมบอกทุกคนเงี้ยหยิบไปเลยฮะ
เออไม่ปกติคือแฟนคลับเขาจะจัดให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ในช่วงวันเกิดมีครับมีจัดให้อย่างอยู่แล้วครับผม
เออ เออแล้วปกติ
มีหลายบ้านมี inter fan ด้วย
เออพี่ซี manage ยังไงอะลูกเวลาแบบแฟนคลับเขาแบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
ไม่เนบหมายถึง
แบบเงินเอาทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานฮะแต่ก็ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทางบ้านช่วยแกะครับผม ใช่ถามว่า
เออ
manage ยังไงก็เก็บไว้เข้าธนาคาร
เออ
บ้างถ้ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทำบุญครับผมใช่เพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่า
เออ
ขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาคอย่างเงี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมก็มีการแบบแบ่งส่วนหนึ่งไปมอบให้ที่อื่นด้วย
นี่ครับครั้งนี้ก็คิดอยากจะทำบุญแบบบริจาคเหมือนกันครับผม
เออปกติชอบทำบุญแนวไหนฮะสิ
โอ้ยจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไป ที่ unseen ที่คนเข้าไม่ถึงอะแล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่า เพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปถามอะไรเงี้ยครับผม
มันอยากไปที่ที่แบบว่าพวกการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรเงี้ยหรอ
ฮะ
แล้วเราจะไปลงพื้นที่เองเงี้ยเหรอฮะ
เฮ้ยก็น่าสนใจนะจริงๆอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไป
เออมีเล็งๆไว้บ้างหรือยัง
แต่ตอนนี้เหมือน ส่วนใหญ่อะแบบอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือน research เองเขาแฟนคลับเอาตัวเขาเองไป
เออ
research มาแล้วก็ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยก็มี
อ่ะฝากบอกอะไรแฟนคลับไหมคะ31 ปี ทั้งโปรเจกต์ต่างๆที่เขาจัดให้เรา
31 ปี ครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปรเจกต์เลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยดีนะครับผมทำบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มากแล้วก็ทำอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี
เออ เออ
ก็ขอบคุณมากเกรงใจมากๆเหมือนกันครับผมยังไงก็สิ่งที่เขาทำให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ครับผมก็ยินดีรับมากๆครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็ รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยครับ
เออเมื่อกี้พี่ซีพูดถึงสะพานสะพานนี่คือสร้างใหม่อีกอันหนึ่งเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับ ใช่ผมเห็นว่าจริงเหรอแต่ไม่ได้อ่านดีฮะแต่ว่าเขาบอกว่าร่วมทำบุญสร้างสะพานเลย
อ๋อ เออ อ๋อจะตั้งชื่อสะพานเป็นชื่อเราหรือยังไง
เหมือนน่าจะเป็นป้ายบิลบอร์ดแล้วเป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเขียนชื่อตัวเองก็เขินอยู่นะ
<laughs> เออก็ได้เห็นโปรเจกต์ผ่านๆมาแล้วว่าเขามี
เห็นหลายโปรเจกต์เลยครับผม
เออโอเค
แต่ไม่ได้มีเวลาได้ไป เลยติดตามดูทวิตเตอร์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เออโอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณครับผ่ม ข อบคุณครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ครับ ฮะ
เวียดนามใช่ไหมพี่ซี
ใช่เวียดนามแล้วมันคือจริงๆเหรอ
มีมันเคยมีแบบเขาซื้อแบบทำสะพานอะไรเงี้ย
ผมเห็นอยู่ ครับผม
ข้างนอกอะไร